Family Holding Company กับการปรับตัวในยุคเศรษฐกิจผันผวน ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ เศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงและผันผวนอยู่ตลอดเวลา แล้วธุรกิจครอบครัวของคุณเตรียมรับมือกับปัญหานี้แล้วหรือยัง วันนี้ค่ะ FinNiche Planner นะคะมาชวนคุยกันในประเด็นนี้ และมาดูกันว่า Family Holding Company สามารถมาช่วยธุรกิจครอบครัวของคุณในยุคที่เศรษฐกิจผันผวนอย่างนี้ได้ยังไงบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาดูปัญหาหลักๆที่ธุรกิจครอบครัวมักจะเจอกันก่อนดีกว่าค่ะ ปัญหาหลักนะคะมีจาก 2 ปัจจัยหลักๆด้วยกันค่ะ อันดับแรกก็คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกที่ธุรกิจครอบครัวจะต้องเจอประกอบด้วยอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็หนีไม่พ้นค่ะ สงครามการค้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดราคานะคะ ในประเทศต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศก็จะมีในเรื่องของอัตราค่าเงินเนาะ ค่าเงินแข็งค่า ค่าเงินอ่อนค่าค่ะ อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นในตลาดด้วยนะคะ นี่ก็คือปัจจัยภายนอก ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ก็จะเจอปัญหาเหล่านี้แน่นอน ทีนี้มีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่สำคัญมากๆเลยค่ะ แต่เป็นปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า นั่นก็คือปัจจัยภายในนั่นเอง เรามาดูปัจจัยภายในกันค่ะ ปัจจัยภายในมีอะไรบ้างนะคะ ที่เข้ามาส่งผลกระทบกับธุรกิจครอบครัวในยุคเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันผันผวนขนาดนี้ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือการขาดโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะ ว่าเมื่อวิกฤตเศรษฐกิจมาทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าธุรกิจครอบครัวนะคะ ไม่มีการวางแผนในเรื่องของการบริหารที่ชัดเจนนั้นค่ะ จะสร้างปัญหาในเรื่องของการใช้เวลาในการตัดสินใจนะคะ เกิดการตัดสินใจที่ล่าช้า หรือว่ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ข้อ 2 ก็คือการกระจายทรัพย์สินอย่างไม่เป็นระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะ จะเป็นที่ดิน จะเป็นบริษัทต่างๆ ธุรกิจย่อยต่างๆค่ะ ถูกกระจัดกระจายไปนะคะ ในหลายๆที่ในหลายๆมือ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจำเป็นจะต้องใช้เวลาที่รวดเร็ว ต้องตัดสินใจที่รวดเร็วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ได้นะคะ เกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ มีความขัดแย้งกันระหว่างเจเนอเรชัน แน่นอนว่าในธุรกิจครอบครัวก็จะมีรุ่นก่อตั้ง รุ่นทายาทนะคะ รุ่นผู้สืบทอดนะคะ แต่ละเจเนอเรชันเนี่ยก็อาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน หรือมีวัตถุประสงค์ที่ไม่ตรงกันนะคะ ดังนั้นมันเป็นปัญหาภายในที่เกิดขึ้น อาจส่งผลกระทบกับธุรกิจได้แน่นอนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจัดการตรงนี้ก็จะช่วยให้ธุรกิจเรารับมือได้ง่ายมากขึ้นและข้อสุดท้ายนะคะ ขาดการวางแผนเพื่อรับมือกับความเสี่ยงค่ะ หลักๆเลยก็ในเรื่องของภาษีเนาะ ในเรื่องของการวางแผนการเงินของบริษัท นี่คือปัจจัยภายในนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาตรงนี้ มีปัจจัยตรงนี้นะคะ มันก็ส่งผลกระทบให้ธุรกิจครอบครัวของเราเนี่ย อาจจะโดนผลกระทบจากระบบเศรษฐกิจที่มันผันผวนหรือมันแปรปรวนได้ง่ายมากขึ้น คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัว Family Holding Company ค่ะ เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาหรือว่ามา support อะไรบ้างนะคะทำให้ธุรกิจครอบครัวของเราสามารถที่จะตั้งรับ หรือว่ารับมือกับเศรษฐกิจที่มันผันผวนขนาดนี้ได้ง่ายมากขึ้น มาดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะตัว Family Holding Company ค่ะ จะเป็นการรวบรวมสินทรัพย์ต่างๆ ที่เมื่อกี้นี้บอกไว้ว่ามันกระจัดกระจายอยู่ในมือของหลายคนนะคะ คราวนี้พอเรามีตัว Holding Company ของครอบครัวแล้ว เราสามารถที่จะนำสินทรัพย์ต่างๆ เหล่านั้นค่ะ หรือว่าบริษัทย่อยต่างๆเนี่ยเข้ามารวมกันนะคะ อยู่ under ตัว holding company ของเราได้เลย ดังนั้นวิธีการจัดการการบริหารก็จะง่ายขึ้นนะคะ มันก็จะลดความซับซ้อน เพิ่มความโปร่งใสในการบริหารนะคะแล้วก็ทำให้การบริหารมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ข้อ 2 นะคะที่ตัว Family Holding Company เข้ามาช่วยเหลือได้นะคะ ก็คือการสร้างกติกาที่ชัดเจน ป้องกันความขัดแย้งเกิดขึ้น อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเมื่อจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างรวดเร็วเนาะตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่มีกฎกติกาที่ชัดเจน อาจจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะ คราวนี้พอเรามีกฎกติกาที่ชัดเจนแล้วอะค่ะ การตัดสินใจก็จะเร็วขึ้นนะคะ ก็สามารถรับมือได้เร็วมากขึ้น ข้อ 3 ค่ะ การมี Family Holding Company นะคะ เป็นการรองรับการลงทุนในธุรกิจใหม่ ๆ ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าครอบครัวนะคะ ต้องการที่จะมีการลงทุนเพิ่มเติมเนาะอยากจะเติบโตลงทุนเพิ่มเติมในธุรกิจใหม่ ๆ ค่ะ ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผันผวนอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ จะทำยังไงดี การที่เรามี holding company ค่ะ เป็นการรวบรวมผลกำไรจากบริษัทลูกเนาะจากบริษัทลูกจากทรัพย์สินต่างๆเนี่ยรวมไว้ที่เดียวอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เราจะตัดสินใจนำเงินก้อนนี้ค่ะ ไปลงทุนในธุรกิจใหม่ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็มองเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือเข้ามาช่วยในเรื่องของการชะลอภาษีเงินปันผล หรือว่าการวางแผนภาษีนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะนำตัว holding company มานะคะ แล้วก็ใช้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย แน่นอนเลยว่าจะสามารถช่วยธุรกิจครอบครัว ให้รับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจที่มีการผันผวน แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจ อยากจะมาพูดคุยกันเนาะว่าเฮ้ยแล้ว holding company เนี่ยสามารถช่วยธุรกิจครอบครัวของฉันได้ในมุมไหนบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะใน Website นะคะ www.finniche-planner.com หรือว่าสามารถนัดหมายเข้ามาเพื่อพูดคุยกันเบื้องต้นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ